สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่เล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับ
สวัสดีครับผมหนุ่มคงกระพันครับท่านผู้ชมครับในปัจจุบันนี้นะครับรถยนต์ก็เปรียบเสมือนปัจจัยที่5นะครับจะดีแค่ไหนครับถ้าหากว่าผมมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่จะช่วยประหยัดน้ำมันให้กับท่านผู้ชมได้มากถึง 15-30% ครับอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ Boost Up ครับเป็นอุปกรณ์อัจฉริยะที่คิดค้นโดยคนไทยนะครับนอกจากจะช่วยท่านผู้ชมประหยัดน้ำมันยังช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์เดินได้ดีขึ้นนะครับ
คือรู้สึกได้ตั้งแต่ขับเลยนะ
รอบมาไหวไหมฮะ
มันมีกำลังมากขึ้น โอ้ Boost Up ผมลองใช้แล้วนะฮะประหยัดขึ้นจริงๆ ปกติรถผมเนี่ย 10 กิโลลิตรก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเป็นรถที่ใช้มา 14 ปีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แต่นี่พอใช้ Boost Up เข้าไปนะฮะ โอ้โห 11 กิโลลิตรอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องประหยัดเนี่ยประหยัดแน่นอนครับ
อุปกรณ์ชิ้นนี้ครับผ่านงานวิจัยมาแล้วอย่างมากมายและได้รับประกาศนียบัตรจากหลากหลายสถาบันนะครับไม่ว่าจะเป็นสวทชสถาบันยานยนต์และผ่านการวิจัย lab test ต่างๆมาแล้วมากมายนะครับผมแนะนำนี่เลยครับ Boost Up ครับท่านผู้ชมครับและหนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็มีดีลพิเศษครับจากปกติ Boost Up 5,000 บาทแต่เราขายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมสนใจสั่งซื้อนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ bestitems.co หรือ Line @bestitem ครับ
เล่าเรื่องลี้ลับในวันนี้เป็นเรื่องราวจากคุณลุงสังคีต จันทนโพธินะครับเรื่องราวของนักเขียนแนวป่าแนวไพรแนวพรานที่เรื่องราวของเขาถูกบันทึกไว้อย่างน่าสนใจวันนี้เรื่องราวของคุณลุงสังคีตจะเป็นเรื่องราวลึกลับวิญญาณอาถรรพ์ไพรในป่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับสัตว์ชนิดนี้มีความน่าทึ่งแต่ไม่แน่ใจว่าในปัจจุบันนี้สัตว์ชนิดนี้จะหลงเหลืออยู่ในป่าของประเทศไทยหรือไม่นะครับเนื่องจากว่าถูกล่าถูกนำไปเป็นอาหารและแน่นอนว่ายังมีความเชื่อทางไสยศาสตร์ที่ทำให้สายพันธุ์ของมันนั้นก็ต้องถูกล่าอย่างหนักนั่นก็คือเลียงผานะครับเหตุที่ผมบอกว่าเลียงผามีความน่าสนใจนั่นก็คือแทนที่มันจะชอบอาศัยอยู่บนพื้นที่ราบที่อยู่อาศัยได้อย่างง่ายๆแต่มันกลับชอบอยู่อาศัยในบริเวณหน้าผาสูงชัน สำหรับผมแล้วนะครับผมเคยดูสารคดีที่เกี่ยวกับสัตว์ชนิดนี้ไม่ว่าจะเป็นแพะภูเขาหรือว่าเลียงผาในต่างประเทศนะครับแพะภูเขาบางชนิดนั้นอาศัยอยู่บนหน้าผาหินที่มีความสูงชันมากชันจนไม่เข้าใจว่าพวกมันอยู่ได้อย่างไรและใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นหน้าผาหินที่มีความสูงชันมากสูงชันจนถึงขนาดที่ว่าตรงแทบจะเป็นไม้บรรทัดเลยทีเดียวนะครับแต่มันก็ใช้กีบใช้เท้าของมันค่อยๆปีนป่ายไปได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว หากว่าเราจะสันนิษฐานจากพฤติกรรมของมันในลักษณะนี้ก็คงจะต้องบอกได้ว่าการที่มันเลือกที่จะอาศัยอยู่บริเวณหน้าผาจนกลายเป็นสัญชาตญาณและพวกมันก็เคยชินกับการอาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่ยากลำบากเช่นนี้ก็น่าจะมาจากการที่มันจะต้องหลบภัยจากศัตรูซึ่งบนพื้นที่อย่างนั้นศัตรูที่เป็นนักล่าพวกมันเอามากินเป็นอาหารก็คงจะขึ้นไปไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นหมาในเสือหรือสัตว์ใหญ่ต่างๆที่เป็นสัตว์ล่าเนื้อ และแน่นอนว่าตัวมันเองก็ต้องมีเนื้อมีหนังที่อร่อยอร่อยเป็นที่ต้องการของสัตว์ล่าเนื้อเหล่านี้เพราะไม่เช่นนั้นธรรมชาติจะสร้างให้พวกมันขึ้นไปอยู่บนสถานที่อย่างนั้นได้อย่างไรเพราะหากตกลงมาก็มีแต่คำว่าตายคำเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ผมสันนิษฐานไปอย่างนั้นล่ะครับเพราะในความเป็นจริงนั้นจะเป็นอย่างไรก็คงไม่มีใครทราบและนี่แหละครับความมหัศจรรย์ของสัตว์โลกที่มันก็ต้องปรับตัวไปตามวิถีชีวิตไปตามสิ่งแวดล้อมไปตามสภาวะที่มันอาศัยอยู่สิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวได้ก็จะมีสิทธิ์ในการอยู่รอดแล้วก็สืบสายพันธุ์ต่อไปสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถปรับตัวได้ก็จะค่อยๆสูญพันธุ์ไปจากโลกนี้และมันก็เป็นแบบนี้มาหลายร้อยหลายพันปีแล้วนะครับที่สิ่งมีชีวิตบนโลกก็จะปรับเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเกิดขึ้นใหม่บ้างสูญพันธุ์หายสาบสูญไปบ้าง จนมาในถึงยุคปัจจุบันนี้แหละครับที่เป็นยุคของมนุษย์อย่างเราๆที่กำลังครองโลกอยู่แล้วก็คงต้องอยู่ไปอีกนานนะครับเพราะมนุษย์นั้นแสนจะฉลาดเหลือเกินสร้างเทคโนโลยีสร้างวิวัฒนาการจนทำให้เรารู้สึกได้เลยว่ามนุษย์คงจะเป็นสายพันธุ์ที่อยู่รอดและน่าจะอยู่รอดตลอดไปด้วยซ้ำหากเราไม่ทำลายกันเองและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมจนโลกใบนี้อยู่ไม่ได้นะครับ เอาละครับเรามาฟังเรื่องราวของคุณลุงสังคีตกันดีกว่า เลียงผาเป็นสัตว์ภูเขาที่มีลักษณะเหมือนแพะมีหลายเผ่าพันธุ์บางแห่งก็เรียกว่าแพะภูเขาบางแห่งก็เรียกว่าเลียงผาหลายต่อหลายจังหวัดของประเทศเรียกเลียงผาว่าเยืองหรือเยืองผา คุณสมบัติพิเศษของเลียงผาก็คือการหากินตามภูเขาที่มีแต่ก้อนหินสามารถกระโดดไปมาตามหน้าผาได้อย่างคล่องแคล่วน่าอัศจรรย์ เลียงผาที่โตเต็มที่นั้นพรานแบกคนเดียวไม่ไหวเพราะน้ำหนักก็อาจจะไม่ต่ำกว่า100 กิโลกรัม พรานในดงในดอยนั้นล่ำสันแข็งแรงแต่ก็แบกของหรือสัมภาระได้ไม่เกิน80 กิโลกรัม คือถ้าแบกได้80 กิโลกรัมนั้นก็ถือว่าเป็นพรานที่เก่งและแข็งแรงมากๆแล้วนะครับ เลียงผาไม่ใช่สัตว์ป่าที่ดุร้ายก็จริงแต่ถ้าศัตรูมาตามล่าตัวและจวนตัวแล้วเขาของมันที่แหลมคมก็จะอันตรายไม่เบา ดังนั้นพรานที่คล่องป่าก็จะต้องระวังตัวอยู่เสมอ อีกอย่างหนึ่งของมันก็คือเป็นสัตว์ที่ตกใจง่าย ชอบนอนตามซอกหลืบบนภูเขาหรือหน้าผา ออกผิงแดดอุ่นๆในตอนสายไม่ค่อยนอนพื้นราบ เว้นเสียแต่ในฤดูผักหวานแตกยอดใหม่ ซึ่งมันจะลงจากผามาหากินจนเพลิน พอสว่างแล้วก็จะถือโอกาสซ่อนตัวตามพุ่มไม้ ซึ่งในเวลานี้แหละครับที่เลียงผาจะเชื่องช้า นอกจากนั้นมันยังเป็นสัตว์ที่รักรังนอน นั่นหมายความว่าถ้ามันเคยอาศัยอยู่ที่ไหนเป็นประจำ ถึงแม้ว่าจะถูกพรานไล่ล่าเตลิดไปที่อื่นแล้ว แต่อีกไม่นานมันก็จะหวนกลับมาถิ่นเก่าเป็นแบบนั้นแหละครับ เลียงผาชอบอยู่ตามภูเขาที่มีป่าทึบ เพราะภูมิประเทศเหล่านั้นจะช่วยให้มันหลบหนีภัยศัตรูได้รวดเร็วกว่า เลียงผาสามารถอดน้ำได้นาน นานแบบน้องๆอูฐเลยทีเดียวละครับ และมันก็เป็นสัตว์ที่ไม่ลงกินดินโป่งอีกด้วย นี่คือคุณสมบัติคุณลักษณะพิเศษของเลียงผาหรือเยือง สำหรับพรานนั้นเนื้อของมันจัดอยู่ในขั้นที่ดีมาก ขุนเขาลูกใหญ่ยาวเหยียดทอดตัวเป็นแนวยาวเหนือดอยหลวง อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ คนบ้านใหม่เมืองงาย อำเภอเชียงดาวเรียกขุนเขาลูกนี้ว่าดอยนาง ดูด้วยสายตาแล้วจะอยู่ต่ำกว่าอ่างสลุง ยอดดอยเชียงดาวมากพอสมควร ซีกทางเหนือเป็นหน้าผาสูงชัน แงนคอตั้งบ่าเลยทีเดียว พรานสมัครเล่นอย่างพวกผมถือโอกาสเที่ยวป่าใกล้บ้าน คือจากเชียงใหม่ไปประมาณ 60 กิโลเมตรเศษๆผมชอบมาบ่อยๆ เพราะที่ต้องทำเช่นนี้ เพราะการไปสนุกไปเที่ยวไกลๆนั้น ก็จะมีค่าใช้จ่ายแพง และเวลาก็ไม่มากพอนั่นเองครับ ด้วยพาหนะที่เป็นรถจี๊ปเพียง2 ชั่วโมง เราก็มาถึงปลายทางที่บ้านของพรานหวัน ที่บ้านใหม่เมืองงายที่เรามาพักกันเป็นประจำ พักพวกก็มีกันหลายคน รวมทั้งพรานอูดบ้านเหนือโรงไฟฟ้า ซึ่งทุกครั้งก็จะมาด้วยกันเป็นประจำ แต่เที่ยวนี้เขาชิงด่วนเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ มันเป็นเหตุสุดวิสัยทำให้เขาต้องจากลาโลกนี้ไปก่อนพวกเรา แต่พวกเราก็ยังระลึกถึงเขาอย่างลืมไม่ลงเลยทีเดียวครับ ในครั้งแรกถ้าหากจะเล่าย้อนไป ในขณะที่ผมมีโอกาสมาลุยป่าดอยนางแห่งนี้ ผมสารภาพตามตรงนะครับว่าผมไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่นัก เพราะดอยนางและเชียงดาวนี้แทบจะเป็นขุนเขาลูกเดียวกันที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่มากมายที่คนป่าคนดอยเขาร่ำลือกันทำให้ผมรู้สึกกลัว รู้สึกขยาดอย่างไม่รู้ตัวเลยทีเดียว หน้าผาใหญ่และสูงชันทางด้านทิศเหนือ พรานหวันและเพื่อนตกลงกันว่าจะไต่ขึ้นไปตามทางลาดชันด้านหลัง แล้วก็ส่องไฟวกลงมาที่หน้าผา ซึ่งมีถ้ำและโพรงอยู่มาก ที่เหล่านี้เป็นที่อยู่ของเลียงผานับสิบสิบตัว ตราบจนกระทั่งฟ้าสาง พรานหวันก็มาถึงจุดสูงสุดของหน้าผา ซึ่งมีส่วนยาวประมาณ 400-500 เมตร บริเวณที่เลียงผาชอบออกมาผิงแดดตอนเช้าตรู่ จากพุ่มไม้ที่สะเทือนไหวเพียงเล็กน้อยพรานหวันด้วยสัญชาตญาณเขาก็เห็นเลียงผายืนแทะกินใบไม้อยู่ปืนลูกซองแฝดในมือถูกตวัดขึ้นประทับไหล่ขวาอย่างรวดเร็วเขาไม่ยอมให้เสียเวลาไปแม้แต่เสี้ยววินาทีเมื่อปลายนิ้วชี้กระดิกไกปืนเสียงกัมปนาทเสียงดังฟ้าผ่าแผดเสียงขึ้นมาก็ดังโครมอย่างสนั่นหวั่นไหว เสียงกึกก้องไปทั้งหน้าผาแล้วก็กลับกลายเป็นเสียงสะเทือนเลื่อนลั่น พรานหวันหักลำกล้องปืนโดยบิดหางปลายัดกระสุน SG ลูกใหม่เข้าไปแทนที่ทันทีที่วิ่งไปถึงเลียงผาเคราะห์ร้ายที่ชะตาขาดนั้นพรานหวันก็พบว่าเลียงผาตัวนั้นไม่ได้เป็นอะไรเลยคราวนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ตัวของพรานหวันนั่นแหละครับที่เคราะห์ร้ายเพราะถึงขนาดมีเรื่องถึงโรงถึงศาลก็เคยกันมาแล้วเพราะครั้งหนึ่งที่ยิงเลียงผาที่ซุ่มอยู่ในพุ่มไม้แบบนี้พอเขาเข้าไปดูร่างที่นอนยาวเหยียดจมกองเลือดอยู่นั่นแล้วก็ชักกระตุก 2-3 ครั้งแล้วก็สิ้นใจลงมันไม่ใช่เลียงผาแต่มันเป็นร่างของพรานผู้เป็นเพื่อนที่ออกมาล่าเลียงผาด้วยกันแต่แยกกันขึ้นคนละทางเขาขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเพื่อนของเขาขึ้นทางซีกตะวันออกแล้วก็นัดพบกันที่จุดนัดพบแห่งนี้แต่การพบกันในครั้งนี้กลับกลายเป็นจุดจบของเพื่อนรักของเขาซะอย่างนั้น เสียงปืนแฝดในเช้าวันนั้นมันฝังใจพรานหวันมาจนถึงทุกวันนี้ส่วนคำตอบก็ยังไม่มีใครสามารถตอบได้ชัดเจนว่าสองคนมาพบกันได้อย่างไรในสภาพป่าและภูเขาเช่นนั้นและตาของพรานหวันทำไมเห็นแต่เลียงผาแต่ไม่เห็นพรานที่เป็นเพื่อนของเขาเลย แล้วทำไมพรานหวันซึ่งเป็นผู้ที่เจนป่าจึงยิงได้พลาดเป้าขนาดนั้นทั้งๆที่เขาเป็นพรานฝีมือดีแต่กลับกลายเป็นยิงไปโดนเพื่อนพรานด้วยกันซึ่งอยู่ห่างออกไปถึงแม้จะไม่ไกลนักแต่มันก็ไม่ควรที่จะโดนกระสุนอย่างจังๆจนเสียชีวิตขนาดนี้ ปีศาจหรือวิญญาณป่าตนไหนชักพามาหรือว่าเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ป่าแห่งนี้คอยปกป้องสัตว์ของพวกเขาอยู่หรือว่าเป็นอาถรรพ์ไพรที่คอยจัดการเล่นงานเหล่าบรรดาพรานที่เข้ามาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตในดงดอยแห่งนี้นั่นเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่พรานสมัครเล่นอย่างผมรับรู้เรื่องราวแล้วทำให้ผมเริ่มที่จะกลัวเริ่มที่จะขยาดดงดอยแห่งนี้อย่างที่ผมเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนั่นแหละครับ ส่วนเรื่องที่สองครั้งที่สองที่ทำให้ผมหวาดหวั่นในดงดอยแห่งนี้นั่นก็คือตามเส้นทางของรถลากไม้ของบริษัทพนาสิทธิ์สัมปทานไม้กระยาเลยจากปางไม้แม่เจหน้าหมู่บ้านกะเรียงโพซอขึ้นเหนือมุ่งสู่ปางมะนาวและแม่แตะโกโกะชื่อของคนทางเหนือชื่อของคนเผ่าอาจจะฟังดูยากนิดนึงนะครับท่านผู้ฟังก็ค่อยๆฟังค่อยๆทำความเข้าใจไปก็แล้วกัน นอกจากรถของบริษัทที่ขนไม้กลับไปกองที่แม่เสรียงแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีแต่พรานและพวกผมนี่แหละครับที่ลุยกันเข้าไปป่าไหนที่พรานยังไม่กวนสัตว์มันก็จะยังไม่ตื่นหรือยังไม่ย้ายถิ่นไปหากินที่อื่นมันก็จะเป็นถิ่นที่พวกเราชอบไปเพราะมันยังคงบริสุทธิ์จากผู้คน จำได้ว่าวันนั้นเราเข้าไปพักที่ปางไม้ของบริษัทพนาสิทธิ์ด้วยรถจี๊ปถึง2 คันคืนแรกที่เข้าไปจากแม่เสรียงนั้นไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยเราส่องไฟกันจนสว่างคาตาจี๊ปอีกคันหนึ่งที่พรานแดงขับเป็นรถจี๊ปหน้ากบใช้แบตเตอรี่ 24 โวลต์ซึ่งคุณเลิศเจ้าของรถก็ให้เหตุผลว่ามันสว่างดีเขาบอกว่าอย่างนั้นผมก็เลยไม่กล้าแย้ง 5 โมงเย็นเสร็จเมื่อตะวันร้อนพาดยอดดอยแล้วภายหลังอาหารมื้อเย็นเสร็จเรียบร้อยพวกเราก็จัดสัมภาระขึ้นรถปืนและกระสุนก็พร้อมเต็มอัตราลูกขนาดเล็กก็ถูกเปลี่ยนเป็นขนาดใหญ่ที่มีอานุภาพมากขึ้นในการยิงโดยเฉพาะสัตว์ตั้งแต่อีเก้งขึ้นไปจนถึงหมูป่ากวางกระทิงหรือแม้แต่วัวแดงก็ยังล้มได้ บนเส้นทางแม่เจกะเรียงโพซอไปจนถึงแม่แตะโกโกะปางมะนาว คนขับรถลากไม้ก็เล่าให้ฟังว่าเคยขับไล่ชนกับกระทิงฝูงบนทางรถลากไม้มาแล้วบ่อยครั้ง เราไม่ออกรถพร้อมกันเว้นระยะห่างคนละชั่วโมงเศษคันของผมมีนายทองอินเป็นโชเฟอร์มีคุณวิชาพวงวงคุณสายหยุดและผม อีกคันก็มีคุณเลิศจิ๊บ24 โวลต์คุณวิสิทธิ์วสุวัฒน์และพรานใจจากสำนักงานไร่ยาสูบผู้จัดเจนด้านเครื่องยนต์นำหน้าขึ้นไปก่อนโดยมีพรานแดงเป็นโชเฟอร์ รถขึ้นเขาสูงชันไปเป็นระยะทางไกลพอสมควร6 โมงเศษในป่าดงดิบและดงทึบอย่างนี้ก็เริ่มมืดและมีความเย็นยะเยือกแผ่ซ่านเข้ามา ในท้องที่หรือป่าใดๆที่ผู้คนไม่ค่อยเข้าไปถึงสัตว์ป่าจะออกหากินตั้งแต่ตะวันยังไม่ตกดินเพราะสัตว์คงเชื่อว่าอันตรายนั้นไม่ค่อยจะมี พรานรู้ดีในเรื่องนี้จึงออกกันตั้งแต่ตะวันรอนสัตว์ป่าที่มีคนแยะมีศัตรูมากมันจะออกหากินดึกและก็ออกหากินตอนใกล้แจ้งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลงกินน้ำ แล้วมันก็จะหาที่นอนซุกซ่อนตัวเองเสีย พฤติกรรมของสัตว์ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เงียบสงัดอากาศเย็น 2 ทุ่มเศษสภาพในซอกเขาที่เราขับรถลัดเลาะไปข้างลำห้วยต้นไม้ใหญ่สูงชะลูดเมื่อกราดแสงไฟเข้าไปมันก็รกทึบจนมองยอดเขาไม่เห็นเลย มันดูน่ากลัวนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเจอสถานการณ์มืดในป่าแบบนี้และแล้วคุณวิชาซึ่งส่องไฟอยู่ก็บอกให้พวกเราหยุดรถโดยฉับพลันขวามือเมื่อมองข้ามลำห้วยไปนั้นสปอตไลท์จับกับดวงตาสัตว์วูบวาบอยู่สายหยุดซึ่งถือปืนไรเฟิล.30อยู่ๆก็ผุดลุกขึ้นพร้อมกับเอาปืนประทับบ่าแล้วก็ปลด safe ห้ามไกเขาจึงอยู่ในความพร้อมที่จะยิงแล้ว คนอื่นๆที่อยู่นอกแสงไฟจะไม่มีโอกาสรู้เลยว่ามันคือตาอะไรเมื่อลำแสงหยุดนิ่งเพียงเสี้ยววินาทีปืนไรเฟิลในมือของเขาก็ระเบิดแผดเสียงสะท้อนก้องหุบเขา พอสิ้นเสียงปืนก็มีเหมือนเสียงแพะร้องเมื่อเสียงเงียบมันก็เหมือนมีของหนักๆไถครูดลงมากับส่วนลาดของขุนเขาที่ปกคลุมด้วยใบไม้แห้งในความเงียบสงัดนั้นพวกเราได้ยินกันทุกคนเสียงกลิ้งคุกคุกลงมานั้นมันมาสิ้นสุดที่ริมลำห้วย ลำไฟฉายจากสปอตไลท์กราดจับอยู่ตลอดเวลาซึ่งก็ไม่มีอะไรให้เห็นเพราะแมกไม้มันบดบังเสียสิ้น หลังจากนั้นทองอินก็ถือปืนข้ามลำห้วยไปแล้วก็มีเสียงตะโกนกลับออกมาทุกคนจึงรู้ว่าสิ่งนั้นมันคือเลียงผานั่นเองขนาดของมันคงไม่หนี100 กิโลกรัมอย่างแน่นอน 3-4 คนก็ช่วยกันลากเอาขึ้นรถจี๊ปกว่าจะขึ้นมาได้ก็ทุลักทุเลเต็มทน เมื่อรถแล่นเลยออกไปไม่ถึงกิโลสายหยุดก็ได้ยิงเก้งตัวผู้งามอีกหนึ่งตัวนาฬิกาที่ข้อมือบอกเวลาว่ามันเป็นเวลาประมาณ 2:00 เศษทุกคนมีความเห็นพ้องต้องกันว่าควรจะพอได้แล้ว ทุกคนยิ้มเพราะจิ๊บอีกคันน่าจะยังไม่ได้อะไรเลยคงจะมีกระเซ้าเย้าแย่กันตามประสาคนรักป่าด้วยกันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราออกมานอนป่าสำหรับพรานการล่าสัตว์ถ้าไปกับเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ได้การขิงกันการข่มกันแซวกันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาล่ะครับ พวกเราก็เลยคิดว่าเราจะหาที่จอดรถนอนรออีกคันหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็จะส่องไฟกลับออกไปแม่เตียพร้อมๆกัน เพียงชั่วครู่หนึ่งที่เรารอกันแสงไฟจากหน้าจิ๊บอีกคันก็ปรากฏให้เห็นในความมืดทางด้านทิศเหนือ ไม่นานพวกเขาก็เข้ามาสมทบ มีการสอบถามว่ายิงอะไรได้บ้างเพื่อจะได้เกทับกันไปเสียทีหนึ่ง หลังจากที่เอารถมาเทียบข้างกันแล้วผมก็เห็นว่าทุกคนพากันมายืนเต็มหลังรถเหมือนจะไม่มีที่นั่งสปอตไลท์ของเขาฉายกราดมายังคันที่ผมอยู่ เฮ้ยคันนี้ก็ได้เหมือนกันเว้ย <laughs> มาดูดิ วิชาก็เลยฉายไปดูที่ท้ายรถอีกคันหนึ่งบ้างซึ่งก็เห็นได้ชัดว่าแหนบรถอ่อนจนรถดูต่ำลงเลียงผาสีดำมะเมื่อม3ตัวขนาดใหญ่และเก้งอีก2ตัวคือคำตอบ โอ้โห ไม่เบาเลยกลับกลับพอได้แล้วจิ๊บ2คันได้เก้งมา3ตัวเลียงผา4ตัว ส่องไฟกลับออกไปเลยดีกว่า คุณวิชาเห็นดังนั้นก็ทำท่าตื่นเต้นแล้วก็สั่งให้ทุกคนกลับได้แล้วทุกคนเห็นชอบด้วยแต่พรานแดงซึ่งยังคงสนุกสนานอยู่ก็โต้แย้งทันทีว่าความชุกชุมของสัตว์ป่าบริเวณนี้มันทำเอาพรานแดงกลายเป็นพรานที่ดื้อรั้น เขาจัดแจงสตาร์ทรถแล้วก็หันกลับขึ้นไปทางเหนือเพื่อที่จะล่าอีกทั้งที่พรานบนกระบะนั้นก็แทบจะไม่มีที่ยืนกันอยู่แล้ว ก่อนที่จะเคลื่อนรถออกไปนั้นพลันก็มีเสียงระเบิดภายใต้ฝากระโปรงดังสนั่นจนทุกคนตกใจ เมื่อเปิดฝาดูก็ไม่เห็นอะไรแต่เมื่อก้มดูใต้ท้องรถก็จะเห็นวัสดุคล้ายยางมะตอยไหลเยิ้มนองอยู่เพียงเท่านั้นทุกคนก็ใจหายวูบมันเกิดอะไรขึ้นกับรถยนต์ของเรากันนี่คอย 24 โวลต์ของรถจี๊ประเบิดมันอาจจะร้อนจัดทั้งที่อากาศเย็นเฉียบเป็นเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดเพราะไม่เคยมีรถจี๊ปคันไหนที่คอยระเบิดเลยความร้อนมันทำให้คอยระเบิดหรือเพราะอภินิหารของเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่นี่น่าจะมาลงโทษพรานเหล่านี้ที่ไม่รู้จักพอที่เข้ามาล่าสัตว์ในป่าแห่งนี้ด้วยความไม่เคารพ แต่จะเป็นเพราะอะไรก็ช่างกินข้าวลิงไป2 คืน 3 วันเพื่อรอให้รถคันผมกลับไปเชียงใหม่ซื้ออะไรมาเปลี่ยนก็จะเป็นระยะทางประมาณเกือบ400 กิโลเมตร ฝนที่ตกหาแรกเมื่อวันนี้ชุ่มฉ่ำดินที่ร้อนระอุกลับมีชีวิตชีวาอีกครั้งสัตว์ทุกชนิดตั้งแต่กบเขียดงูตะขาบไปจนถึงเก้งกวางก็ออกหากินทันทีเมื่อได้ฝนผักหวานก็แตกยอดใหม่เลี้ยงผาก็ลงมากินอย่างอร็ดอร่อย พรานหวันเมืองงายเมื่อเห็นอย่างนั้นก็ส่งข่าวด่วนมาถึงผมว่าริมเชิงเขาท้องผาดอยนางมีรอยเลียงผาคลาคร่ำไปทั่วเหมือนรอยวัวรอยควายในคอกมากมายถึงขนาดนั้นเลยทีเดียว ทั้งคณะพรานสมัครเล่นและชาวบ้านใหม่เกือบ10 คนพวกเราก็ตกลงแยกออกเป็น2ฝ่าย หนึ่งก็จะเป็นลูกเหล่าซึ่งจะขึ้นไปบนดอยสูงแล้วก็ไล่เหล่าลงมาส่วนพรานมือปืนก็จะสังหารซุ่มดักเรียงรายอยู่บนสันเนินที่นัดกันไว้ ผมก็ได้ตำแหน่งที่โคนต้นเต็งเป็นที่รองรับต้นไม้นี้ไม่ใหญ่นักเวลายังมีเหลือผมเก็บกวาดใบไม้และกิ่งไม้แห้งที่หักกองอยู่ออกไปให้พ้นรัศมีเพราะเสียงกรอบแกรบจากกิ่งไม้หักมันจะทำให้สัตว์เตลิดไปเสียก่อนปลดสายเข็มขัดซึ่งมีปืนพกกระติกน้ำออกวางไว้พร้อมกับตรวจกระสุนปืนให้ดีอีกครั้ง การออกล่าในครั้งนี้เราก็จะเตรียมตัวให้พร้อมและก็จะไม่เจ็บปวดเหมือนคราวก่อนอีกก็คือล่าได้แค่พอกินแล้วก็จะไม่ดื้อออกไปล่าอีกถ้าไม่เช่นนั้นก็คงจะซังเตเหมือนคราวก่อนที่อยู่ๆรถก็เสียคอยก็ระเบิดอย่างไร้เหตุผลทั้งที่รถจี๊ปนั้นก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของความทรหดทนทานในการวิ่งในเส้นทางที่โหดร้ายและเส้นทางออฟโรดแบบนี้ คราวนี้เราจะไม่พลาดเหมือนคราวก่อนอีก เอาละครับในตอนนี้เสียงลูกเหล่าก็เริ่มดังขึ้นเมื่อตอนก่อนเที่ยงแต่ก็ไกลเหลือเกินมันก็ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆผมบิดหางปลาตรวจสอบกระสุนในรังเพลิงอีกครั้งคุกเข่าบนส้นเท้าข้างขวาผ่านท้ายปืนตั้งอยู่บนโคนขาขวาตั้งลำกล้องขึ้นนิ้วชี้ก็แตะโกงไกลเตรียมพร้อมปลดเซฟพร้อมที่จะระเบิดกระสุนได้ทันทีรอเพียงเหยื่อวิ่งมาเท่านั้น หูผมและทุกคนไม่ได้ผิดเพี้ยนเลยในเสียงลูกเหล่านั้นมีเสียงกีบเท้าของสัตว์ที่ลงพื้นลงหินลงดินได้ยินมาแต่ไกลด้วยเสียงเหยียบไม้ผุหักมันเหมือนฝูงม้าในหนังคาวบอยเสียงมันควบตะบึงมาหาเราเสียงนั้นพอใกล้เข้ามาในความเงียบเชียบนั้นมันจึงดังได้ชัดและฟังได้ถนัดทีเดียวใจระทึกว่าเราจะยิงสัตว์ตัวไหนดีเพราะมันน่าจะมีมากกว่าหนึ่งตัวแต่แล้วมันก็กลับจางหายไปเมื่อคิดว่าเสียงเหล่านั้นมันควรจะใกล้เข้ามาทุกนาทีและทุกวินาที ซึ่งบริเวณนั้นมันก็เป็นเส้นทางที่พวกสัตว์จะต้องวิ่งผ่านมาเพราะอีกด้านหนึ่งก็เป็นผาที่ปิดตันส่วนอีกซีกหนึ่งก็เป็นป่าโปร่งที่จะมองเห็นได้อย่างง่ายดายหากลูกเราผู้อิดโรยวิ่งมาประจันหน้ากับพรานอย่างพวกเราแล้วมันก็ต้องเกิดเสียงปืนดังขึ้นแล้วก็ต้องมีสัตว์ที่ถูกปลิดชีวิตนำชีวิตมาทิ้งอยู่บริเวณนี้อย่างแน่นอนแต่แล้วก็ได้ยินเสียงพรานคนหนึ่งตะโกนขึ้นมา โธ่ไว้ทำไมไม่ได้ยินเสียงปืนสักโป้งแล้วเนี่ยฮะเยืองวิ่งกันดอยแทบพังแล้วเนี่ยผมทองอินไอ้หวันและทุกคนก็เหลียวมองหน้ากันหลังที่ได้ยินเสียงนั้นจบลงเหมือนกับทุกคนจะค้นหาคำตอบผมและพรานไอ้หวันเห็นดังนั้นก็ขนลุกสู้ขนตั้งชันเกลียวขึ้นมาทั้งตัวทันที เป็นเรื่องที่ผมยังหาคำตอบไม่ได้จนกระทั่งบัดนี้เพราะตอนไปตรวจสอบรอยตีนนั้นก็ไม่มีรอยตีนเลียงผาแม้แต่รอยเดียวทั้งที่เราได้ยินเสียงกีบเสียงวิ่งคละคลุ้งไปหมดเหมือนกับว่ามันน่าจะมากันทั้งฝูงเป็นไปได้อย่างไรที่ทั้งพรานที่มีฝีมือเป็นพรานที่เจนป่าและลูกเหล่าต่างๆนั้นมันมีจำนวนมากกว่า10 คนหรือว่าหูทุกคนจะเพี้ยนไปหมดตาทุกคนจะเพี้ยนไปหมดแล้วและแม้แต่ตัวผมก็เหมือนกัน ที่เหล้าก็ไม่ได้กินแค่สูบบุหรี่อย่างเดียวทำไมหูมันถึงได้เพี้ยนไปขนาดนี้มันก็เป็นความลึกลับเป็นความน่าสงสัยที่ผมก็ได้นำเอามาเล่าให้ฟังนี่แหละครับเรื่องราวของความลี้ลับอาถรรพ์ในป่าไม่ว่าจะเป็นการยิงผิดทั้งที่ไม่น่าผิด ยิงใครไม่ยิงดันไปยิงเพื่อนรักตัวเองตายเสียชีวิตในป่ายังความเสียใจให้กับพรานผู้นั้นมาจนทุกวันนี้และมันก็ยังคงหลอนอยู่ในจิตใจของเขาและก็อีกหลากหลายเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเสียทั้งที่ไม่น่าเสียแล้วก็ยังมีเรื่องนี้อีกที่ผมมั่นใจอย่างแน่นอนว่าผมได้ยินเสียงวิ่งของเลียงผาหรือว่าสัตว์เท้ากีบได้ยินอยู่ใกล้ๆได้ยินว่ามากันทั้งฝูงแต่กลับไม่มีอะไรเลยคนเป็น10 กว่าคนก็ไม่น่าจะหูเพี้ยนตาฝาดพร้อมๆกัน และนี่แหละครับเรื่องราวความลึกลับอาถรรพ์ในพงไพรโดยเฉพาะที่ดอยนางที่ผมจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟัง แล้วก็เป็นสิ่งที่อยากจะเตือนทุกท่านที่เป็นพรานหน้าใหม่หรือเป็นนักท่องป่านักท่องไพรรุ่นใหม่หากว่าคุณจะเข้าไปที่ไหนไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่นะครับควรจะทำความเคารพเจ้าป่าเจ้าเขาให้ความเคารพเจ้าที่เจ้าทางการพูดจาในป่านั้นก็ขอให้ใช้คำสุภาพไม่ดูถูกดูหมิ่นล้อเลียนหรือล้อเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับเพราะสิ่งเหล่านั้นแม้ว่าเราจะมองไม่เห็นแต่บางครั้งเราก็รู้สึกได้แล้วการที่เราไม่เชื่อแต่เราไม่ลบหลู่มันก็ทำให้ชีวิตของเราอยู่รอดปลอดภัยและอาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตของเราก็เป็นได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวจากคุณลุงสังคีต จันทนโพธินะครับหากท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์ในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและถ้าอยากให้กำลังใจหนุ่มคงกระพันก็สามารถอุดหนุนวัตถุมงคลในคงกระพันสโตร์ได้นะครับนอกจากจะได้ช่วยคนช่วยพระศาสนาและช่วยสาธารณประโยชน์แล้วท่านผู้ชมยังมั่นใจได้นะครับว่าท่านจะได้ของแท้ได้ของดีได้ทำบุญและแน่นอนว่าได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ